เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานเปิดสอบบาลีสนามหลวง ประโยคเรียนธรรมหกประโยค ส่วนภูมิภาค ส่วนหนึ่ง ณ สนามสอบวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ได้มีการเปิดสอบบาลีสนามหลวงชั้นประโยคเรียนธรรมหกประโยคของสำนักเรียนส่วนภูมิภาคส่วนหนึ่ง ประกอบด้วยภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสาม ภาคสิบสาม ภาคสิบสี่ และภาคสิบห้า จำนวน ยี่สิบเก้า สำนักเรียน สามร้อยสี่สิบสาม รูป การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชศรัทธา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศล ถวายภัตตาหาร น้ำปานะ และสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณร ในการสอบบาลีสนามหลวงด้วยโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และในฐานะประธานสนามสอบ ได้เป็นประธานเปิดการสอบกล่าวให้โอวาท พร้อมนำผู้เข้าสอบเจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
งานการศาสนศึกษา เป็นงานหลักของคณะสงฆ์ไทยมีสองประการคือ คันถธุระและวิปัสสนาธุระ ตราบใด พระภิกษุสามเณรยังให้ความสำคัญงานหลักทั้งสองประการนี้ ตราบนั้น พระศาสนายังมั่นคงอยู่และ ยังสามารถอำนวยประโยชน์สุขให้เกิดแก่หมู่ชนได้ การศึกษาเล่าเรียนพระบาลีคือปริยัตินั้น ถือว่าเป็นรากเหง้าที่สำคัญของการดำรงอยู่แห่งพระศาสนา
บรรยากาศสนามสอบวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ได้ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นไปตามประกาศสนามหลวงแผนกบาลี ในมาตรการการจัดสอบครั้งที่หนึ่ง ครั้งแรก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้เข้าสอบตลอดจนผู้เกี่ยวข้องต้องได้รับวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รับการตรวจ Antigen Test Kit ก่อนเข้าห้องสอบขณะที่สนามสอบต้องเป็นพื้นที่โล่ง อากาศถ่ายเทสะดวก เว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตร เป็นต้น ภายในงานเปิดสอบยังได้รับความเมตตาในเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระธรรมบัณฑิตเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก จะทำหนังสือพจนานุกรมบาลีไทยมอบแก่พระภิกษุสามเณร โดยมีพระราชยานกวี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนำถวายในคราวครั้งนี้ด้วย